มาทำบล็อกต่อเสริมพัฒนาการรูปเลขาคณิตให้เด็กๆเล่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ AutoAtom TV ค่ะ วันนี้คุณแม่ออนก็จะมาทำของเล่นอีกแล้วนะคะ เป็นบล็อกต่อรูปเลขาคณิตมาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ นี่นะคะก็มีกระดาษลังนะคะสองแผ่นที่ขนาดเท่ากันนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกไม้บรรทัด มีมีดนะคะ มีวงเวียน แล้วก็นี่นะคะ เป็นฝาขวดน้ำ แล้วก็มีปืนกาวค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ น้องอะตอมนะคะก็ถึงวัยที่จะเรียนรู้รูปทรงต่างๆแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำให้น้องอะตอมเล่นกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอากระดาษลังของเรานะคะหนึ่งแผ่นนะคะ มาวาดรูปทรงเลขาคณิตที่เราต้องการที่จะทำนะคะ โดยใช้อุปกรณ์คุณแม่ก็จะวาดสามรูปนะคะ วันนี้เป็นวงกลม สี่เหลี่ยม และก็สามเหลี่ยมนะคะ เรียนรู้สามแบบนี้ก่อนนะคะ พื้นฐานนะคะ ก็มาวาดรูปกันก่อนนะคะ ใส่กระดาษลังแผ่นแรกนะคะ เมื่อวาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็มาตัดออกนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นกระดาษที่เป็นรูปเลขาคณิตทั้งหมดสามแบบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ออโต้จะอาสาในการระบายสีให้น้องนะคะ นี่ค่ะ ให้พี่ออโต้เป็นคนระบายสีนะคะ รูปเลขาคณิตของเรานะคะ ส่วนคุณแม่จะไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระดาษลังทั้งสองแผ่นที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาประกบกันนะคะ โดยการทากาวนะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ ทากาวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พี่ออโต้ก็ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยผลงานของพี่ออโต้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ฝาขวดน้ำเนี่ยนะคะ มาติดไว้แบบนี้นะคะ ให้สามารถจับสะดวกนะคะ แบบนี้เลยนะ เป็นที่จับนะคะ เดี๋ยวเราไปติดกาวกันก่อนเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็จะใช้ปืนกาวนะคะ แล้วก็ติดตรงนี้นะคะ ทำเป็นที่จับให้น้องอะตอมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ติดกาวแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ นี่นะคะ เป็นบล็อกต่อนะคะ เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการเรียนรู้เรื่องเลขาคณิตนะคะ นี่เลขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ เสริมพัฒนาการให้ลูกของเรานะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องขอตัวเอาของเล่นชิ้นนี้ไปให้น้องอะตอมเล่นก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะจะมีของเล่นอะไรนะคะ มาแนะนำอีกนะคะ ก็ต้องรอติดตามชมนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ